สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกล้วยฉาบกันนะคะ ขั้นตอนในการทำกล้วยฉาบนั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ขั้น ขั้นตอนแรกนะคะก็คือตัดกล้วยมาเป็นลูกๆอย่างนี้นะคะ ตัดกล้วยมาเป็นลูกๆเสร็จแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วก็กรีดตามแนวยาวนะคะ กรีดตามแนวยาวนะคะ เพื่อที่จะได้ปอกเปลือกง่ายๆนะคะ เพราะว่ากล้วยดิบเขาจะปอกเปลือกยากค่ะ กล้วยที่นำมาใช้นั้นก็คือจะเป็นกล้วยดิบที่มีความแก่จัดแล้วนะคะ วิธีดูว่ากล้วยแก่ดูยังไงก็คือดูว่ามันมีเหลี่ยมไหมนะคะ ถ้ากล้วยที่มียังมีเหลี่ยมอยู่ก็คือยังยังแก่ไม่มากนะคะ แต่ถ้ายังถ้าเหลี่ยมหายไปกลมๆนะก็คือว่ากล้วยแก่แล้วนะคะ จากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ แกะตามรอยที่เรากรีดนะคะ ค่อยๆแกะนะคะแกะยากนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ยากมากนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ ผิว เดี๋ยวผิวกล้วยจะไม่สวยนะคะ จากนั้นนะคะ เอาไปแช่น้ำนะคะ น้ำนี่เป็นน้ำ น้ำเปล่าผสมน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือนะคะ ปริมาณน้ำประมาณห้าลิตรนี้เราก็ใส่น้ำส้มสายชูประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย ถ้วยตวง แล้วก็เกลือประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ปริมาณนะคะ ก็กะเอาได้ค่ะ ใส่เยอะไม่เป็นไรนะคะ น้ำส้มสายชูกับเกลือนะคะ น้ำส้มสายชูกับเกลือจะทำให้กล้วยของเรานะคะ ไม่ดำนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวกล้วยตรึง เราจะแช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หรือถ้าใครมีเวลาเนี่ยจะแช่ไว้ทั้งคืนยิ่งดีนะคะ ยิ่งแช่นานเท่าไหร่กล้วยของเราก็จะมีผิวตึงนะคะ แล้วก็กรอบง่ายด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการสไลด์ค่ะ วิธีการสไลด์นะคะก็คือสไลด์จากข้างบน ลงข้างล่างนะคะ ใช้มีดปอกผลไม้ธรรมดาของเรานะคะ ปอกได้เลย ขณะที่เราสไลด์เนี่ย ขณะที่เราสไลด์กล้วยเนี่ย เราก็เตรียมน้ำมันไว้รอแล้วไว้เลยนะคะ การสไลด์เนี่ยก็คือใช้ฝ่ามือดันขึ้นนิดนึงนะคะ เวลาสไลด์ลงก็ใช้ฝ่าฝ่ามือดันขึ้น ดันกล้วยขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นการทอดในการทอดนั้นเราต้องมั่นใจว่าน้ำมันเราร้อนนะคะ เราใช้ไฟร้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันวิธีเทสดูว่าน้ำมันร้อนไหมก็คือหย่อนกล้วยลงไปชิ้นหนึ่งนะคะ ถ้ามันฟูลอยขึ้นก็แสดงว่าน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ค่อยใส่กล้วยเพิ่มหรือลองทอดชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ การทอดนั้นก็คือพยายามที่ไม่ให้มันติดกันนะคะ เวลาใส่กล้วยลงไปจะพยายามไม่ให้มันติดกัน แล้วก็จะใช้ทัพพีนะคะ กดกด ช่วงเอากล้วยลงนะคะ ต้องรีบกดกดนะคะ เพื่อว่าไม่ให้กล้วยมันติดกันนะคะ ถ้าใครที่ทำแล้วกล้วยติดกันเป็นก้อนน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันไม่ร้อนนะคะ และวิธีคนก็คือ แรกๆก็คือให้กดลง กดถี่ๆเลยนะคะ กดเพื่อที่จะให้กล้วยมันไม่ติดกัน พอกล้วยเริ่มกรอบเราก็สามารถปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ต้องคนได้ค่ะ เราใช้ไฟแรงนะคะ ไฟแรง
เขานิยมเอาให้คน เอาให้คนที่เขาบ้าน ใส่กะทิไปหน่อย
อย่าลืมนะคะ ถ้าไฟไม่แรงน้ำมันไม่ร้อนเนี่ย เอากล้วยลงไปแล้ว มันจะติดกันนะคะ เป็นก้อนๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครเป็นก้อนๆแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือเอาออก ปล่อยทิ้งไว้ เอาออก แล้วก็เอาทิ้ง แล้วก็ทอดใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันเรามันไม่ร้อนนะคะ ส่วนมากทำครั้งแรกจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้กล้วยของเราก็เริ่มกรอบแล้ว วิธีเช็คดูว่ากล้วยเราสุกหรือกรอบนั้นก็คือดูสังเกตน้ำมันนะคะ ฟองน้ำมันถ้าฟองเยอะๆก็แสดงว่ายังไม่กรอบ แต่ถ้าเขาเริ่มกรอบแล้วฟองของเขาก็จะเริ่ม หมดไปนะคะ น้ำมันก็จะนิ่งๆค่ะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาไปพักไว้ เราก็จะได้กล้วยฉาบ อันนี้คือกล้วยทอดอย่างนี้เลยนะคะ บางคนกินเปล่าๆก็ได้เลยนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ กรอบค่ะ
ก็ อายวะ พอไป
จะต่อไปเราจะเป็นการ ฉาบ เป็นการเชื่อมนะคะ ขั้นตอนการเชื่อมก็คือเติมน้ำลงไปนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
ความ
ความหวานนี่ตามใจชอบเลยนะคะ
ชอบ อืม
แล้วก็เกลือ กะเอานะคะ กะเอา เพราะว่าแต่ละคนทำปริมาณไม่เท่ากันนะคะ ก็ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวแบบว่าให้เขาเหนียวนิดนึงนะคะ เคี่ยวให้เหนียวนิดนึง น้ำตาลละลายเสร็จ จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็เรามีงา เราจะใช้งาคั่วนะคะ เราเตรียมงาคั่วไว้ เราก็ปิดไฟเสร็จแล้วก็เอางาคั่วลงไปนะคะ งาดำคั่ว จากนั้นขณะที่น้ำเชื่อมร้อนๆเราก็เอาไปโรยลงในกล้วยของเราเลยนะคะ อันนี้คือกระทะเรามันเล็ก เราก็จะ โรยในชาม คนในชามอย่างนี้เลยนะคะ
ให้เห็นแตานี้เด้อ
พอเราโรยเสร็จเราก็คนเพื่อที่จะให้
เห็นแตะกล้วยเด้อ
ความร้อนเขาคลายตัวนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่กรอบ กรอบแน่นอนค่ะ คนไปเรื่อยๆ แล้วน้ำพอน้ำตาลน้ำเชื่อมเขาแห้งมันก็จะเริ่มจับเกล็ดเป็นขาวๆนะคะ คนให้ทั่วเลยนะคะ ให้รีบคนนะคะ ให้คนตอนที่มันยังไม่ไม่เย็น พอคนทั่วแล้วเราก็เอาไปพักทิ้งไว้ ให้มันแห้ง ให้น้ำน้ำตาลแห้งนะคะ น้ำเชื่อมแห้ง คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่กรอบกรอบแน่นอนนะคะ ปริมาณน้ำเชื่อมกะเอาได้นะคะ แล้วก็ไปพักทิ้งไว้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะ อันนี้ก็คือ แห้งแล้วก็จะเป็นลักษณะมีเกล็ดขาวๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หอมงาด้วยนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบหวาน บางคนก็จะซื้อผงบาร์บีคิว ผงวิงแซบอย่างเงี้ยมาเขย่าอย่างเงี้ยก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆชอบค่ะ ขนมนี้สามารถเก็บไว้ได้นานประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อนๆลองทำ กันแล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ